สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยิ้มมาทำเปิดถุงช็อปนะคะ คือ เรื่องของเรื่องคือว่าก็ จริงๆของพวกนี้ซื้อมาได้ประมาณ 3-4 สัปดาห์แล้วค่ะ แล้วก็มันเริ่มรกไง แล้วยิ้มรู้สึกว่าถ้าเกิดยิ้มเอาเข้าไปเก็บในชั้นนะแล้วเดี๋ยวยิ้มจะลืม เพราะว่าเดือนที่แล้วยิ้มก็มีแบบของชิ้นหนึ่งที่จริงๆยิ้มซื้อไปตั้งแต่เดือนก่อน แล้วก็ด้วยความที่มันรกใช่ไหมคือบ้านยิ้มหลังเล็กๆอะค่ะ เวลาเราทิ้งของเอาไว้ข้างนอกอย่างเงี้ยมันจะดูรกมากเลยก็เลยเก็บเข้าไปในชั้นแล้วปรากฏว่าลืม ก็เลยนะ วันนี้ก็เลยตัดสินใจว่ามาทำดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันก็มีอยู่จำนวนนึงแล้วเดี๋ยวยิ้มจะได้เก็บของเข้าไปในชั้นเนาะหวังว่ายังไงเพื่อนจะสนุกกับการชมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับของกลุ่มแรกนะคะ คือยิ้มมีโอกาสได้ช็อปกับ ColourPop นะคะ คือรู้สึกว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ยเขามีโปรโมชั่นมั้งว่ามันซื้อครบ 60 ดอลลด 20% อะไรเงี้ยยิ้มจำไม่ได้ละ ก็เลยโอเคตัดสินใจซื้อมาเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยคือยิ้มเคยซื้อของของ ColourPop มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีของบางอย่างที่ยิ้มชอบ มีของบางอย่างที่ยิ้มยังไม่แน่ใจ ยิ้มก็เลยอยากจะทดลอง ยิ้มก็เลยอยากจะทดลองของเขาอีกผลิตภัณฑ์ของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่ครั้งนี้ยิ้มมี ก็เป็น mix นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับกลุ่มแรกนะคะที่ยิ้มซื้อมาคือเป็น ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแก้มนะคะ ก็คือถ้าจำได้คราวที่แล้วเนี่ยยิ้มซื้อ เป็น blush นะคะ ชื่อสี Birthday Suit คือหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ยิ้มบอกว่ายิ้มรู้สึกว่าสีเขาว่ามันอ่อนไปสำหรับสีผิวยิ้ม ครั้งนี้ยิ้มก็เลยซื้อสีที่มันเข้มขึ้นนะคะ ตัวแรกนะคะ ซื้อมาเพราะมันเป็นสีม่วงเลย ตัวนี้ชื่อสี Rain นะคะ เดี๋ยวจะ swatch ให้ดู ตัวนี้เนื้อสีเขา ก็โอเคค่ะ คือก็ ดีกว่าไอสี Birthday Suit นะ ก็คือบนสีผิวยิ้ม NC 30 ของ MAC เนี่ย คือเขาก็ ออกมาโอเคนะคะ คือไม่ได้ชัดเจนมากอย่างที่เห็น เห็นปะเอ่ย คือแบบว่า ไม่ได้ชัดเจน มากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ยังออกมาให้เห็นถึงความมีสีสันนะเนาะ ก็คือก็โอเคเรื่องของการ blend ก็ มีอาการ patchy นิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากก็โอเค ยิ้มว่าสำหรับราคาก็ยังโอเคอยู่นะ อีกสีหนึ่งสิ สีนี้ชื่อสี Jellyfish นะคะ สีนี้ไม่มีการบ่นจริงๆว่าสีออกมาไม่ชัดเจน แตะลงไปเบาๆ สวอชให้ดูเบาๆ เข้มปะ สีนี้คือ ไม่มีบ่นจริงๆค่ะ คือจริงๆแล้วก็บทสรุปของยิ้มก็คือว่า ก็ต้องอยู่ที่สีเนาะ คือสีที่เขาเข้มข้นเนี่ยเนื้อสีเขาก็ออกมาชัดเจนจริงๆค่ะ โดยที่วิธีการใช้ที่ยิ้มชอบนะคะ ชอบใช้กับ Duo Fiber Blush นะคะ อันนี้ F15 ของ Sigma ค่ะ แตะลงไปแล้วก็ทายิ้มรู้สึกว่ามัน blend ได้สวยดีอะค่ะ ยิ้มไม่ค่อยชอบใช้มือเท่าไหร่ ยิ้มรู้สึกว่ามันทาลงไปแล้วมัน blend ยาก แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย คือยิ้มเป็นคนไม่ค่อยชอบใช้มือในการแต่งหน้าเท่าไหร่ ยิ้มรู้สึกว่ามันยากแล้วก็มันก็ช้านะคะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแก้มเนาะที่ยิ้มซื้อมาตัวนี้ก็คือ เป็น highlighter นะคะ ชื่อ Lunch Money สีหน้าตาเป็นอย่างนี้ ไม่ทราบจะเห็นหรือเปล่า ก็ถ้าใช้นิ้วนะคะ สีออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าเหมือนเดิมคือยิ้มไม่ค่อยชอบใช้นิ้วในการทาลงไปเท่าไหร่ สวยไหมเอ่ย สวยนะ สวยอันนี้ยิ้มชอบ แต่ว่าวิธีที่ยิ้มใช้คือยิ้มใช้เป็นแปรงค่ะ ตัวนี้ Real Techniques Contour Brush นะคะ ในการไฮไลท์ แต่ว่าถ้าใช้แปรงตัวนี้แล้วเนี่ย สีมันจะออกมาแบบ นวลๆนะ คือมันไม่ไฮไลท์มาก ถ้าเกิดสมมติเป็นคนชอบไฮไลท์ที่มันเข้มข้นก็อาจจะไม่ชอบวิธีนี้เนาะ ก็ใช้มืออาจจะดีกว่า แต่เหมือนเดิมค่ะ ยิ้มรู้สึกว่ามันช้า ยิ้มก็เลยชอบใช้แปรงตัวนี้นะคะ ในการทาลงไปรู้สึกว่ามันสวยนวลๆดีอะค่ะ ค่ะสำหรับของชิ้นต่อมาที่ยิ้มได้มาจาก ColourPop นะคะ เป็น Eye Shadow ค่ะ ไม่ใช่ชิ้นต่อมาดิ 2 ชิ้นต่อมาเนาะ ยิ้มหยิบมา2สีนะคะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปเมื่อ2เดือนก่อนเนาะว่ายิ้มอยู่ๆเกิดอาการชอบใช้ Eye Shadow ของ ColourPop นะคะ ซึ่งค่อนข้างจะ metallic ทาคู่กันกับสีที่มันสีเนื้อ matte ยิ้มรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ ยิ้มก็เลยตอนที่ยิ้มไป ช็อปบนเว็บไซต์เขายิ้มก็เลยตัดสินใจหยิบมาอีก2สีเนาะ สีแรกนะคะคือสี Millionaire เป็นสีที่ค่อนข้างดัง ของ ColourPop เหมือนกันนะคะ สีออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับสีที่ยิ้มเคยมีเนาะ ดูแบบว่า เฮ้ยมันไม่เหมือนกันนะ หนึ่งนะคะ อันนี้คือสี Cricket ก็คือออกม่วง อันนี้คือสี Millionaire เนาะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ นี่คือสี Amira ก็คือออกสีเขียวๆ ทองๆ เขียวๆ คือนี้ก็จะออกแบบ มันก็ไม่เชิง copper เนาะ คือมันบรอนซ์อะค่ะ เดี๋ยวสวอชให้ดู นี่คือแตะลงไปเบาๆนะคะ สวยงามมาก และนี่ก็คือสีที่ยิ้มทาลงไปบนเปลือกตาของยิ้มวันนี้นะคะ ก็คือทาทับลงไปบน อายแชโดว์สีน้ำตาลเนื้อ matte นะคะ แล้วก็ทาตัวนี้ทับลงไปออกมาหน้าตาแบบสวยงามอะชอบอะ โอเคค่ะ อีกสีหนึ่งเดี๋ยวขอปิดฝาก่อนนะ เดี๋ยวมันแห้งเนาะ สำหรับอีกสีหนึ่งนะคะที่ยิ้มได้มาสีนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะได้แต่งบ่อยเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ชื่อสี Coconut ค่ะ ซื้อมาด้วยความแบบรู้สึกว่ามันสีสันสวยงามล้วนๆ คิดว่าจะได้ใช้บ่อยไหมก็คงไม่ แตะลงไปเบาๆ เนื้อสีดูแล้วเหมือนจะไม่เข้มข้นเท่ากับ ไอตัว Nillionaire ที่ยิ้มสวอชไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้รอบสอง งามเนาะคือมันเป็นสีออกฟ้าฟ้ามีติ่งเขียวอยู่ในนั้นนิดๆนะคะ ออกเกือบออกจะ turquoise แล้วนะ แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ คือแบบสวยงามมาก ค่ะต่อมานะคะ ยิ้มซื้อ Lippie Pencil ของเขามาทั้งหมด4สีค่ะ ก็ยิ้มคิดว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีถูกแล้วก็มีสีให้เลือกหลากหลายนะคะ ยิ้มก็เลย ชอบแล้วก็แนะนำด้วยนะคะสำหรับสีแรกที่ยิ้มซื้อมานะคะ ชื่อสี Grunge น่าจะมาจากคอลเลกชันล่าสุดของเขาอะนะคะเฮ้ยมองไม่เห็นเพื่อนเห็น Grunge โอเค คือนี่เป็นสีที่ยิ้มทาอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ว่ายิ้มมีลิปสติกของ MAC ชื่อสี Taupe ทาทับลงไปนะคะยิ้มว่ามันเป็นสีที่น่าสนใจดี งามอะคือถ้าเกิดสมมติว่าแบบ อยู่ในโหมดของการชอบทาลิปสติกสีออกน้ำตาลน้ำตาลแดงๆอะไรเงี้ยค่ะยิ้มว่านี่เป็นสีที่น่าสนใจเลยทีเดียว ต่อมานะคะ ชื่อสี Tootsi สีนี้ยิ้มยังไม่ได้ลองทานะคะ เป็นอีกสีหนึ่งที่ออกแนวน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยิ้มช้าไปหรือเปล่าเทรนด์เขาผ่านไปเรียบร้อยแล้วตัวเองเพิ่งมาซื้อ <laughs> ต่อมาค่ะเป็นสีที่สวยมากเป็นนูดที่ออกแนวแบบ ออกแนวน้ำตาลอ่อนๆแต่มันเป็นน้ำตาลนูดอะค่ะ ทาลงมาบนแขนแล้วมันไม่ค่อยน้ำตาลนูดเท่าไหร่เนาะแต่ยิ้มรู้สึกว่าพอทาลงไปบนริมฝีปากแล้วมัน ค่อนข้างจะนูดเลยทีเดียวค่ะ สีนี้ชื่อสี BFF นะคะ แล้วก็เป็นสีที่ยิ้มทาไปในวิดีโอ Eyeshadow Palette Collection นะคะ แล้วก็ในวิดีโอนั้นยิ้มทาลิปกลอสของ Charlotte Tilbury ทับลงไปนะคะ สวยงามสวยงาม อีกอันนึงนี่ก็ชอบเหมือนกันค่ะ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีโอกาสได้ทา เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยอินกับสีชมพูหวานๆแบบนี้เท่าไหร่นะคะ สีนี้ชื่อสี Westie ค่ะ สวยดี โอเคต่อมาสองสิ่งสุดท้ายของ ColourPop นะคะที่ยิมซื้อมาเป็น Ultra Matte Lip นะคะ ก็คือไอตัว lip cream มาแหละ ยิ้มซื้อมาสองสีนะคะ สีแรกชื่อสี Avenue เป็นสีออกแนวแดงๆ แล้วก็มีติ่งความเป็นออกส้มๆ น้ำตาลน้ำตาลนิดๆนะคะ แค่นิดเดียวจริงๆ คือมันเป็นสีแดงที่มันไม่ใช่แดง 100% นะคะ สีนี้ต้องบอกว่ายิ้มทาไปแล้ว ยิ้มชอบนะคะ มันแห้งไหมมันแห้งมากต้องมีการเพรปปากนะคะ แต่ว่ายิ้มทาไปแล้วยิ้มโชคดีเนาะคือยิ้มไม่ได้มีปัญหาริมฝีปากลอกหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือสี คือมันเป็นสีแดงออก vampy vampy อะค่ะ สวยดี อีกสีหนึ่งนะคะที่ยิ้มได้มา ชื่อสีซีซอ สีนี้ยิ้มว่าพลาดไปนิดนึงตรงที่ว่ายิ้มรู้สึกว่ามัน blue tone จนเกินไปนะคะ พอเวลาเราทาไปบนริมฝีปากแล้วเนี่ย คือเหมือนเดิมคือยิ้มไม่ได้มีปัญหากับการที่เขาทำให้ปากยิ้มลอกหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ โชคดี แต่ว่าสีเขาอาจจะอ่อนไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลายิ้มทาลงไปแล้วเนี่ย สีเนี้ยยิ้มรู้สึกว่ายิ้มจะเห็นรอยตรงบนริมฝีปากค่อนข้างชัดเจนนะคะ ในขณะที่สีเนี้ยยิ้มรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นรอยตรงริมฝีปากมากเท่าไหร่ ต่อมายิ้มมีโอกาสไปที่ Priceline นะคะ ก็เลยซื้อของมาจำนวนหนึ่งอะเนาะ ชิ้นแรกนะคะเป็น Cotton Pad ค่ะ ก็ไม่มีอะไรของที่มีอยู่อันเดิมมันหมดนะคะ แล้วก็เลยซื้ออันนี้มา ตัวนี้ที่ชอบใช้เพราะว่ามันนุ่มดีค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงมาก แล้วก็เขาเวลาใช้ไปแล้วมันไม่แตกอะค่ะ คือบางทีรู้สึกว่าเวลาซื้อ Cotton Pad ที่มันราคาถูกมากๆมา บางทีเขาหยาบไปนิดนึง แล้วก็พอใช้ลบเครื่องสำอางเนี่ย คือมันแตกมันฉีกออกมานะคะ ต่อมาเป็นอันนี้ซื้อมาเป็นของ Models Prefer นะคะ พอดีเขามี display อยู่บอกว่า 10 ดอลก็เลยซื้อมาด้วยความอยากรู้อยากเห็น ตัวนี้ Eyeshadow Palette ตัวนี้บอกไปแล้วในไอตัว Eyeshadow Palette วิดีโอว่ายิ้มไม่ชอบยิ้มก็ไม่แนะนำนะคะ ถ้าเกิดสมมติมีใครเห็นตัวนี้แล้วสนใจก็โดยส่วนตัวนะยิ้มไม่แนะนำยิ้มรู้สึกว่าเขา color payoff เขาไม่ดีอะค่ะ คือเก็บเงินไปซื้อ palette ของ Sleek หรือว่าไปซื้อไอตัว ฉีๆดีกว่านะคะ อันนี้ก็โอเค แต่ว่ายิ้มรู้สึกว่าแบบ มัน เห็นมันเหมือนมันออกมานะ แต่ว่าจริงๆแล้วมัน patchy นะคะ พอถูไปแล้วมันหายไปเลย ยิ้มก็เลยไม่ชอบนะคะ ยิ้มไม่แนะนำเนาะ อีกอันนึงนะคะ เป็น Models Prefer เหมือนกันเมื่อกี้ที่โชว์ไป ตัวนี้ เป็น Contour Palette นะคะ ข้างหลังมี บอกว่าวิธีการ contour แล้วก็ไฮไลท์ต้องทำยังไงนะคะ จะบอกว่าที่ซื้อมาเนี่ย เพราะว่าหน้าตาเขาอะเหมือน AC On Tour ที่ยิ้มชอบอยู่ แล้วก็เขาหน้าตาเหมือน Anastasia Contour Palette อะค่ะ คือหน้าตาเป็นอย่างนี้ แต่ว่าข้างในตัวนี้เขามีกระจกด้วยนะคะ แล้วก็นี่คือ AC On Tour นะ นี่คือ AC On Tour หน้าตาเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกัน จะเห็นได้ว่าสีอาจจะมีความแตกต่างนิดนึงเนาะ อันนี้คือ swatch มาจาก Models Prefer นะคะ แล้วเดี๋ยวอิมจะลอง swatch ของ AC On Tour ให้ดูนะ เห็นถึงความแตกต่างไหมเอ่ย คือหลายๆคนอาจจะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะเนื้อสีมันแน่นไป แต่ยิ้มรู้สึกว่าเขา blend ง่ายอะค่ะ ยิ้มก็เลยชอบนะ เห็นปะอันนี้คือ AC On Tour ของ Australis และอันนี้คือ Model Prefer ยิ้มชอบของ Australis มากกว่านะคะ ก็ถ้ามีใครอยู่ออสเตรเลียหรือว่ามาเที่ยวแล้วก็เกิดมีความสนใจเนาะ ยิ้ม ชอบ Australis มากกว่า Models Prefer นะคะ ตัวนี้ประมาณ 17 ดอลตัวนี้ 10 ดอลอีกชิ้นหนึ่งค่ะที่ได้มาจาก Priceline เหมือนกัน แต่ว่ายิ้มลืมพูดถึงในเดือนที่แล้วนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Models Prefer เหมือนกันนะคะ Mineral Powder อันนี้ชื่อสี Photo Ready Packaging คล้ายๆกับของ MAC อะค่ะ แต่ว่าตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เลยอะเขาบอกว่ามันเป็น dupe ของ Hourglass ก็ต้องบอกว่ายิ้มว่าจริง คือเดี๋ยวนะ swatch เต็มไปหมดเลย เพื่อนๆจะเห็นไหมเนี่ย คือมันมีความ glow ออกมานะคะ ต้องบอกว่ายิ้มไม่มีสีที่มันเป็น dupe ของตัวนี้เลยนะคะ แต่ว่ายิ้มมี Hourglass Palette ตัวนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้เนาะ ยิ้มอยากจะบอกว่า เอาเฉพาะเนื้อผลิตภัณฑ์นะ คือของ Hourglass อะค่ะนิ่มกว่า มันนวลกว่า มันแตะไปแล้วรู้สึกเลยว่ามันนวลมันนิ่มรู้สึกเหมือน butter เลยค่ะ ตัวนี้ นิ่มเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันจะรู้สึกเลยว่ามันจะแข็งกว่าแห้งกว่านะ คือยิ้มรู้สึกว่าเปรียบเทียบตัวคุณภาพความนิ่มของผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยมันสู้ Hourglass ได้ไหมสู้ไม่ได้ค่ะ แต่ด้วยความที่มันถูกกว่า แล้วก็ยิ้มรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันออกมาคล้ายๆกันน่ะ ตัวนี้ยิ้มแนะนำนะถ้าเกิดมีใคร มีโอกาสไปแวะที่ Priceline นะคะ ลองไปเล่นดูเขามี tester นะยิ้มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะต่อมานะคะ ยิ้มได้ครีมกันแดดค่ะของยี่ห้อ Cancer Council นะคะ เป็นยี่ห้อของออสเตรเลียค่ะ รู้สึกว่าเขาจะเป็นองค์กรที่ไม่ หวังผลตอบแทนนะคะ ก็ Made in Australia นะคะ ตัวนี้ SPF 50 สำหรับ ทาที่หน้า คอแล้วก็มือโดยเฉพาะนะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า หัวมันเป็นเหมือนกับไอ้ที่ทาเต่าอะ <laughs> ก็คือจริงๆเขาจะให้ทาลงไปบนหน้าเลยนะคะ แต่ว่ายิ้มใช้มือเนาะในการแตะลงไป ก็โอเคค่ะ ตัวนี้เพิ่งใช้ไม่ได้ไม่นานก็โอเคนะ คือมันก็ไม่ได้ทำให้หน้ายิ้มรู้สึกเหนียวเหนอะหนะจนเกินไปเท่าไหร่นะคะ ต่อมา ยิ้มไปไดโซะค่ะ ก็ได้มา 2 ชิ้นนะคะ ตัวแรกก็คือตัวนี้เห็นบ่อยแล้วเนาะ เป็น detergent for puff and sponge นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยิ้มใช้ในการล้างพวกแปรงแล้วก็ฟองน้ำนะคะ อีกอันนึงค่ะเป็น Q-tip นะคะ เป็น cotton bud ซื้อเป็นสีชมพู เพราะว่าตัวนี้เอามาทำความสะอาดหู แล้วก็มัน นั่นแหละ มันน่ารักดีค่ะ ก็เลยซื้อมา ค่าของ2ชิ้นสุดท้ายนะคะ ได้มาจาก David Jones ค่ะ คือพอดีสามียิ้มเขาได้ gift voucher มาค่ะ แล้วก็ตัวเองโชคดีคือเขาเอาให้มา ก็เลย เอามาซื้อเครื่องสำอางสำหรับตัวแรกนะคะก็คือ Bobbi Brown Soothing Cleansing Oil ถ้ามีใครได้ดู ตัววิดีโอ Empty ของยิ้มนะคะ ก่อนหน้านี้จะทราบว่ายิ้มใช้ cleansing oil ของชูเอมุระค่ะ แล้วก็พอดีมันหมดไปยิ้มก็กำลังคิดอยู่เนาะว่าจะซื้อของยี่ห้อไหนดี บวกกับตอนแรกคิดว่าจะไปซื้อตรง Duty Free นะคะ หรือว่าไม่งั้นอาจจะไปซื้อที่ฮ่องกง คือเดี๋ยวยิ้มจะกลับไทย ยิ้มจะบินผ่านฮ่องกงก่อนแล้วก็กลับไทย ก็กะว่าอยากจะประหยัดเงินอย่างงู้นอย่างนี้งั้น แล้วไปไปมามาอยู่มาประมาณ 2-3 เดือนโดยที่ไม่มีไอตัว cleansing oil ใช้แล้วเกิดอาการ รำคาญนะคะ ก็คือว่าบางทีรู้สึกว่าเหนื่อยขี้เกียจมานั่งแบบใช้ cotton pad เสร็จแล้วก็แบบทำความสะอาดหน้าโดยใช้ micellar water ก่อนแล้วก็ค่อยไปอาบน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคือปกติเวลายิ้มมีพวก cleansing oil อะไรพวกเนี้ยคือยิ้มล้างใน ไปพร้อมๆกันกับเวลาที่อาบน้ำเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เกิดอาการไม่ไหวแล้วนะคะ บวกกับอย่างที่บอกก็คือได้ gift voucher มาสามีให้มานะคะ ก็เลยจัดการไปซื้อตัวนี้มาแล้วก็ ทดลองใช้ไปเมื่อคืนแล้วอยากจะบอกว่าชอบมาก มั่นใจว่าเดี๋ยวจะต้องไปอยู่ใน favorite แน่นอนใช้ไปแค่ครั้งเดียว แต่ชอบมากแล้วก็ชอบมากกว่าของชู เพราะว่ารู้สึกว่าพอใช้ไปแล้วเนี่ยหน้ามันไม่มันนะคะ คือพอยิ้มล้างไปแล้วยิ้มก็ยังใช้ไอตัว ไอตัวน้ำยาล้างหน้าค่ะล้างอยู่นะ แต่ว่าพอยิ้ม ใช้ไปรอบแรกเลยเนี่ย คือรู้สึกเลยว่ามันไม่มันนะคะ คือของชูเนี่ย พอยิ้มรู้สึกว่ายิ้มล้างไปแล้วมันรู้สึกมันนะคะ แต่ตัวนี้แบบดีอะชอบ น่าจะซื้อมาตั้งนานแล้วจริงๆ แนะนำนะคะ ถ้ามีใครสนใจอยู่ อีกอันนึงค่ะ ตัวนี้เป็น gift set ของ Bobbi Brown นะคะ 65 ดอล ก็รู้สึกว่าเป็นกู๊ดดีลเพราะว่า ถ้าไปซื้อที่อเมริกาก็ 40 กว่าดอลมั้งแล้วบวกกับค่าส่งค่าอะไรก็ แพงกว่าซื้อที่นี่นะคะ ก็เลยจัดการซื้อมา ตัวนี้มี Metallic Long Wear Cream Shadow ยังไม่ได้ทดลองใช้นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ไอที่อยากได้เลยอะจริงๆอะ คือตัวนี้ค่ะ Bobbi Brown Long Wear Gel Eyeliner ที่อยากจะทดลองเพราะว่าก่อนหน้านี้นานแล้วแหละตั้งแต่ก่อนที่ยิมจะทำวิดีโอ YouTube ยิมใช้เจลอายไลเนอร์ของ MAC นะคะ แต่ว่ามันหมดไปเนาะแล้วก็ไปทดลองใช้ของยี่ห้ออื่น แล้วก็ไม่ชอบและยิ้มเคยได้ยินมาว่าไอตัว เจลอายไลเนอร์ของ Bobbi Brown เนี่ยมันดีนะคะ แล้วก็พอดีเขามีอยู่ในเซ็ตก็เลยอยากจะทดลองใช้เนาะเสร็จแล้วเขาก็มากับ แปรงด้วยนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นแปรงแบบแบนๆ อีกฝั่งหนึ่งเป็นแปรงสำหรับเขียนอายไลเนอร์แต่ว่า มันเป็นแบบ หัวมันไม่ตัดนะคะ คิดว่าคงใช้สำหรับในการ smudge มากกว่านะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่เขาให้มาในเซ็ตแล้วนะคะ ก็คือ มาสคาร่า ก็ของ Bobbi Brown ตัวนี้ไอเซตนี้ยังไม่ได้ทดลองใช้นะคะ ยิมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นยังไงเนาะ ค่ะและนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ยิ้มได้มาในช่วง 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ยิ้มหวังว่าทุกคนจะสนุกกับการชมเนาะแล้วก็ถ้าอยากจะให้ยิ้มหยิบผลิตภัณฑ์ตัวไหนออกมาใช้ให้ดูก็รบกวนทิ้ง request ไว้ข้างด้านล่างเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะก่อนเราจะจากกันไปวันนี้เนาะยิ้มอยากจะบอกว่ายิ้มขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมวิดีโอแล้วก็รวมไปถึง subscribe นะคะ วันนี้ยิ้มก็เลยอยากจะทำ giveaway เล็กๆค่ะ สำหรับของที่ยิ้มจะให้ใน giveaway นะคะ มีดังนี้นะคะ มี eyeshadow ของ ColourPop 2 อันนะคะ หน้าตาอาจจะคล้ายกันมาก อันนึงคือสี Nillionaire นะคะเดี๋ยวยิ้มเอาของยิ้มเปิดให้ดูเนาะ ก็คือสีนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือเป็นสีที่ยิ้มชอบมากเหมือนกัน ก็คือสี Crickets นะคะ มี2สีนี้นะคะ Blush On นะคะของ ColourPop เหมือนกันนะคะ ชื่อสี Jellyfish สีเป็นแบบนี้นะคะ ก็เมื่อกี้ swatch ให้ดูไปแล้วเนาะ ค่ะของชิ้นต่อมาของ ColourPop ทีมจะให้ไปใน giveaway ให้ไปทดลองใช้นะคะ ก็คือไอตัว matte lip cream ของเขาในสี Seesaw นะคะ ต้องบอกว่ายิมทราบว่าเมื่อกี้ยิมพูดไปใช่ไหมในวิดีโอว่า ยิมว่าสีเขามันเป็นสีที่ มันเป็น blue tone ไปนิดนึง และสีมันอาจจะอ่อนไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทาลงไปแล้วเนี่ย มันจะเห็นรอยตรง ริมฝีปากเนาะแต่ว่าด้วยความที่ตอนที่ยิมซื้อมาเนี่ยคือยิมยังไม่ได้ทดลองใช้นะคะ คือยิมซื้อมา1ชิ้นของตัวเอง แล้วก็1ชิ้นมาให้ giveaway เนาะมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่ายังไงก็เอาไปทดลองใช้แล้วกันเนาะก็จะได้ ทราบ ได้ด้วยตัวเองเนาะว่ามันเป็นยังไง ต่อมานะคะ อันนี้เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ยิมชอบใช้ก็คือ Maybelline นะคะ Color Drama รู้สึกจะชื่อ Intense Velvet Lip Pencil นะคะ ตัวนี้ชื่อสี Future Desire นะคะแต่ยิมจะ swatch ของยิมให้ดูอันนี้ยิมมีของตัวเองชิ้นหนึ่ง คือยิมรู้สึกว่าเขาเป็นอะไรที่ดีอะยิมชอบอะ ยิมรู้สึกว่าสีเขาชัดเจนมากเลยนะคะ แล้วก็อีก2ชิ้นสุดท้ายนะคะ ทีมจะซื้อ แล้วก็ส่งไปให้นะคะ ก็คือ1คือ AC on Tour นะคะ ของ Australis ยิมอยากซื้อทดลองเพราะยิมชอบมากเลยยิมรู้สึกว่าสำหรับคนผิวสีเอเชียแบบเราอะคือมัน ยิมรู้สึกว่ามันเข้าอะแล้วยิมรู้สึกว่ามันใช้ดียิมก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้นะคะ แล้วก็ของชิ้นสุดท้ายที่ยิมจะรวมลงไปใน giveaway อันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Models Prefer ที่ยิมเพิ่งพูดถึงไปนะคะ ในสี Photo Ready ค่ะ และนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ยิมจะรวมไว้ใน giveaway ครั้งนี้นะคะ ก็รายละเอียดทุกๆอย่างนะคะเดี๋ยวยิมจะทิ้งไว้ตรง description box ข้างด้านล่างนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคือ 1 ยิมจะเปิดเป็น internationally เนาะคือ ไม่ว่าที่ไหนยิมสามารถส่งไปได้ยิมจะส่งรางวัลไปนะคะ ข้อ 2 ก็คือว่าเดี๋ยวยิมจะ สุ่ม จับนะคะว่าใครจะได้เป็นผู้ที่รับรางวัลเนาะสำหรับกติกาในการเข้าร่วมเนี่ยคือ 1 ขอให้เป็น subscriber ของ channel นี้นะคะ 2 คือขอให้ไลค์วิดีโอนี้ 3 คือรบกวนทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างด้านล่างค่ะว่าวิดีโอต่อๆไปเนี่ยอยากจะให้ยิ้มทำอะไรนะคะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของว่า ไอ้ giveaway อันเนี้ยมันจะเปิดถึงเมื่อไหร่ยิ้มจะประกาศผลเมื่อไหร่ยังไงดียิ้มทิ้งรายละเอียดไปข้างด้านล่างเนาะเพราะว่ายิ้มไม่แน่ใจว่าวิดีโอนี้จะขึ้นเมื่อไหร่นะคะ สุดท้ายเลยเนี่ยอันนี้ไม่มีผลกับการ giveaway ทีมกำลังทำอยู่ แต่ว่าถ้าไม่รบกวนจนเกินไปนะคะ รบกวนไปไลค์ Facebook Page ของยิ้มหน่อยค่ะ ชื่อ iamsmiling 101 นะคะ เดี๋ยวยิ้มทิ้งลิงก์ไว้ข้างด้านล่างค่ะ แล้วก็อย่าลืมแวะมาทักทายกันนะคะ เผื่อว่าเรามีอะไรจะได้คุยกันเนาะเวลาที่ไม่ได้ทำวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ยังไงเดี๋ยววันนี้ยิ้มลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ